สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ เจอหน้าน้ำหมูอย่างนี้แน่นอนไม่พลาดแน่นอนกับรถแต่งสวยๆครับสำหรับ อี พี นี้จะเป็นรถอะไรรุ่นอะไรนะครับ ให้เห็นแวบๆอยู่ข้างหลัง อ่าอยู่ข้างหลังน้ำหมูแล้วนะครับ วันนี้พาไปดูพาไปเจาะลึกนะครับเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนเลยนะนะก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนะครับ ก่อนที่เข้าไปชมตัวรถนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าหมูด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้กันว่าจะเป็นรถอะไรนะครับ วับ มาแล้วโอ้โหเป็นไง Concept Car S Sporty ทั้งคัน ครับลูกค้าก่อนหน้านี้น้าหมูได้รีวิวชุดแต่ง S Sporty ไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ใช่ชุดจัดเต็มขนาดนี้นะครับ ลูกค้าเห็นลูกค้าชอบบอกจัดให้คันหนึ่งนะครับจัดให้คันหนึ่ง ก็ไม่มีปัญหาครับจัดการให้ต้องบอกก่อนว่าตัวรถคันนี้เป็น Cab โฟร์ เกรด S นะครับแต่เป็นเกียร์ออโต้ นะแต่เป็นเกียร์ออโต้ ระบบความปลอดภัยของคันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมมาให้จากเกรด S ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น ควบคุมการทรงตัวอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเป็นป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ระบบช่วยเหลือช่วยขึ้นทางลาดชันลงทางลาดชันนะครับหรือแม้จะแม้แต่จะเป็นระบบ ending stop and start นะครับคันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะก็จะแตกต่างอัปเกรดจากตัว S ปกติ อ่าเดี๋ยวคันนี้นะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟตัดหมอกมาแน่นอนนะครับรอหน่อยรอหน่อยมาแน่นอนเดี๋ยวถ้า มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเกรดให้ดูกันนะ มาเรามาไล่เรียงกันดีกว่านะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับบอกเลยว่าชุดใหญ่จริงๆอาจจะไล่กันเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับ พื้นรองเท้า เหมือนเดิมเอาพื้นรองเท้าก่อนเลย อ๋อ ในเมื่อตัวรถนะครับมีสติกเกอร์คาดหน้าเหมือนไวเปอร์นะครับ ยางก็ต้องใช้ไวเปอร์ อ่า ยางก็ต้องใช้ไวเปอร์นะครับตัวล้อ ตัวล้อเป็น อาร์ ที จี นะครับ Lenso อาร์ ที จี ยางจะเป็น สองห้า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  นะครับลูกค้าบอกขอหนาหน่อยหนึ่งละกันห้าสิบมันบางไปนิดนึงนะครับ ขอห้าห้าละกัน ปิดดุมเลนะครับน็อตเล สีแดงสวยงามนะครับโดดเด่นแน่นอนนะครับ อ่าเพราะมันเข้าคอนเซปต์ทั้งหมดนะครับครอบเบรกก็สีแดงนะครับมันเข้าคอนเซปต์ทั้งหมดเลยเพราะว่าสังเกตได้ว่าชุด สเกิร์ตของ S Sporty ก็จะคาดแดงด้วยนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ อ่าคันหลังล้ออ่าล้อหลังก็เช่นกันนะครับ น็อตแดงปิดดุมแดงนะครับคันนี้ไม่ได้จัดทรงนะนะครับลูกค้าบอกไม่ชอบไม่อยากไปยุ่งอะไรกับช่วงล่างเดิมๆอีซูซูมาดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่อยากจะจัดทรงอะไร นะครับ ขอเป็นทรงเดิมรถละกันก็เลยเลือกใช้ยางห้าห้านะครับ อ่ามาด้านหน้า โอ้โหเป็นไง มันเปลี่ยนไปเลยครับมันเปลี่ยนไปเลยมันเปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์ไปเลยนะครับ ดูดิอ่า ด้านบนนะครับก็จะมี สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์คาดกลาง นะครับ ไปจนถึงครอบเสาอากาศนะครับลูกค้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะนะครับแต่ท่านนี้เขาชอบก็จัดไปครับไม่มีปัญหา นะครับ ตัวครอบนะครับอันนี้เป็นตัวครอบ นะครับ ครอบกระจังหน้าโคอ่าครอบกระจังหน้า Kevlar นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็ มีตัว ยู นะครับ ก็ไม่อยากให้มันกลืนไปมากนะครับก็เอาเป็นสีดำเงาคาดด้วยแดงนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น Kevlar ก็ได้นะกระจังหน้าก็เหมือนกันนะครับ นะถ้าเลือกเป็นดำเงาก็ได้นะครับหรือเลือกเป็น Kevlar แบบนี้ก็ได้แต่น้ำหมูไม่อยากให้มันกลืนกันจนเกินไปนะครับ สเกิร์ตอ่าสเกิร์ตล่างแจ่มๆเลย นะครับคาดด้วยแดงนะครับ คาดด้วยสีแดงนะ มันจะไม่เหมือนกับ X Series โรงงานนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบลูกค้านะครับอันนี้ก็ save งบไปได้ถ้าไม่อยากออกถึงขั้นตัว X Series นะครับ ด้านข้างนะครับ ไหนๆก็ใส่ชุดแต่งขนาดนี้ก็ขอสติกเกอร์ด้วยละกันนะครับ สติกเกอร์ S Sporty นะครับ Concept Car จัดให้นะครับรวมไปถึงสติกเกอร์ท้ายด้วย นะครับ สเกิร์ตข้างนะครับ ก็จะมีโลโก้ S อ่า S Sporty ตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็จะคาดลิ้นแดงเหมือนกันนะครับ ยาวไปจนถึงด้านซุ้มล้อหน้าเลยนะฮะ กระจกข้างนะครับ ก็ครอบกระจกมองข้าง Kevlar เข้าไปด้วยนะครับจะได้เข้ากัน รวมไปถึง เสาประตูนะครับ อ่าก็จะแปะ Kevlar เข้าไปด้วยนะครับ อ่าประตูหลัง ก็เช่นกันนะครับ อ่า คันนี้ก็จะมีปีกนกด้วยนะครับ ปีกนก ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีดำเงาแบบนี้ ไม่ชอบชิ้นใหญ่แบบนี้ จะใส่เป็น Kevlar ก็ได้นะครับ Kevlar ชิ้นใหญ่แบบนี้ก็มีให้นะนะครับ หรือจะเอาเป็น Kevlar Monza อ่า Kevlar Arkana ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบลูกค้านะครับ แต่คันนี้ชอบแบบนี้ ก็จัดไปนะครับ มาดูท้ายกันบ้างนะครับ โอ้โห เป็นไง สวยงามอย่างกับรถ concept car นะครับ ตามสติกเกอร์เลย แต่จริงๆนี่คือรถลูกค้าใช้งานจริงนะครับ อ่า คันนี้ไม่มีกันชนหลังมาอยู่แล้วนะเกรด S ก็ไม่ต้องขยับถอดกันชนอะไรก็ใส่ชุดแต่ง S Sporty ได้เลยนะครับ อ่า เป็นตัว Sport One นะ ก็จะเข้ากันทั้งคันเลยนะครับ รวมไปถึงสติกเกอร์นะครับ ก็ข้ามมาจากฝากระโปรงหน้า ก็ข้ามมาที่เปิดฝาท้ายด้วยนะครับโหจัดสุดจริงๆคันนี้นะครับ จัดสุดจริงๆนะยังไม่พอเท่านี้ครับ ยังไม่พอเท่านี้ ด้านในรถลูกค้าก็มีการขยับเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ด้วยเดิมที่ตัวรถนะครับ ให้วิทยุเป็นวิทยุสองดินมาให้นะครับ มีบลูทูธโทรศัพท์โทรศัพท์มาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าลูกค้ายังไม่พอใจนะครับ ขออัปเกรดอีกหน่อยนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวน้าหมูพาไปดูนะครับ ตัวกุญแจคันนี้ลูกค้าขออัปเกรดหน่อยละกันนะครับ เดิมกุญแจโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะนะครับ ก็ทำการอัปเกรดกุญแจนะครับ คืออัปเกรดมีให้มีสัญญาณการขโมย แต่ว่าของน้าหมูก็มันก็ต้องพิเศษนิดนึงนะครับไหนๆก็จะมีการขโมยแล้วก็ให้เป็นดอกรีโมทแบบนี้เลยนะครับให้เป็นดอกรีโมทแบบนี้เลย ให้สองดอกเลยนะนะครับ ให้มาสองดอกเลยเท่ากับรถหนึ่งคัน รถหนึ่งคัน มีกุญแจสี่ดอกเลยนะครับ โรงงานสองนะครับ แล้วก็เป็นการขโมยสอง เวลาช่างใช้งานช่างก็ใช้แค่ดอกดอกนี้ แค่นั้นดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวเอากุญแจไปกัดนะ เดี๋ยวเอากุญแจไปกัดให้นะครับอ่ะเข้าไปดูข้างในมีอะไรอีกฟับอ่าภายในของเกียร์ออโต้จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้หน้าปัดเรือนไมล์ แอล ซี ดี นะครับ คมชัด มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวลงตัวเลข อ่านะเป็น แอล ซี ดี สวยงามนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ ตำแหน่งเกียร์เรือนไมล์นะครับ เกียร์ออโต้ อ่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวรถก็ดูกันคร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ คันนี้อัปเกรดหน้าจอเป็นจอ Android แท้ๆเลยนะจ๊ะ นะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟ นะฮะ ใช้งานได้จริงนะครับ ฟังก์ชันเพียบ Android แท้ นะครับ ขอบคุณ พี เอส ด้วยนะครับ พี เอส Iron House นะครับ สวยงามนะครับ หน้าจอโหลดองโหลดแอปได้เลยนะครับ ใช้เหมือนเหมือนมือถือ Android ปกติเลยนะครับอ่ะ จอเดิมเป็นแบบนี้เราคืนให้นะครับ อันนี้คือวิทยุเดิมโรงงานนะครับ เราคืนให้ นะครับ นี่ก็เป็นภายในคร่าวๆนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามา โอเคนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ จัดให้ลูกค้าตามคำขอนะครับ อยากได้อะไรก็จัดให้นะครับ ไม่เคยหมกไม่เคยเม็ดอยู่แล้วนะฮะจัดเต็มทุกคันแน่นอนนะครับ ส่วนคันหน้านะครับน้าหมูจะพาไปดูรถสวยๆคันไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ รายละเอียด อยากได้รถแบบนี้นะครับ รายละเอียดแคมเปญนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่เพจ อีซูซุน้าหมูจัดหนักนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก แปด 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 เก้า เจ็ด ใจร้อนก็ยกหูมาได้เลยนะจ๊ะนะวันนี้น้าหมูลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบายสวัสดี